สวัสดีค่ะนักศึกษากศน.อำเภอเชียงยืนที่น่ารักทุกท่านนะคะดิฉันนางราตรี ทมหนวดครูกศน.ตำบลหนองซอนนะคะวันนี้จะมาจากการเรียนรู้รายวิชาพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง รหัสอช 31003 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ เรื่องความหมายและความสำคัญความจำเป็นของการพัฒนาอาชีพนะคะความหมายของการพัฒนาอาชีพการพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง หมายถึงการประกอบอาชีพที่มีการพัฒนาให้เกิดความต้องการของลูกค้าอยู่ตลอดเวลาโดยที่ เราต้องครองตลาดและสามารถเอาผู้บริโภคได้มาบริโภคในส่วนอาชีพของเราโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะความสำคัญและความจำเป็นในการพัฒนาอาชีพ 1. ก่อให้เกิดผลผลิตและการบริหารที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ข้อ 2 สร้างรายได้ให้เกิดเป็นกิจการและมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ ข้อ 3 สามารถพัฒนาคุณภาพของประชาชนในสังคมและส่งผลต่อประเทศชาติได้อย่างมีคุณภาพและมีความเจริญนะคะ ข้อ 4 สร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการใช้ในการผลิตสินค้านะคะ ข้อ 5 มีแนวทางในการพัฒนาไปสู่ เป้าหมายและความมั่นใจนะคะ ข้อ 6 เป็นการ พัฒนาปรับปรุงข้อบกพร่องของอาชีพที่เรามีอยู่นะคะ ปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาอาชีพนะคะ จะมีดังนี้นะคะ ตลาดอุปโภคบริโภคสำหรับสินค้าหรือการบริหารจัดการนะคะ นวัตกรรมด้านเทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะ เครื่องมือและวัตถุดิบอุปกรณ์ที่สามารถจัดหาได้ในชุมชนของแต่ละพื้นที่ ข้อ 4 สิ่งจูงใจและ การผลิตสำหรับการเกษตรนะคะ ประกอบด้วยสิ่งจูงใจด้านเศรษฐกิจและสิ่งจูงใจไม่ใช่ด้านเศรษฐกิจด้านการคมนาคมนะคะ ความจำเป็นในของการวิเคราะห์ศักยภาพ ธุรกิจนะคะ ศักยภาพหมายถึงธุรกิจที่ของแต่ละบุคคลจะมีลักษณะและความสามารถหรือวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันความชำนาญในแต่ละ การพัฒนาอาชีพหรือการพัฒนาสินค้า หรือการบริการนั้นๆให้อยู่ในตลาดด้วยความมั่นคงนะคะ การวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจ วิเคราะห์โดยกำหนดข้อมูลรายละเอียดของวัตถุหรือธุรกิจของตนเองให้อยู่ภายใต้ ธุรกิจแล้ว นำมาศึกษาความเป็นไปและพัฒนาอาชีพให้มั่นคงนะคะ หลักการวิเคราะห์ศักยภาพนะคะ วิเคราะห์จากปัจจัยพื้นฐานและศักยภาพของธุรกิจประกอบด้วยความน่าเชื่อถือของธุรกิจหรือกิจการนะคะ และความมั่นคงทางด้านการเงินของ ธุรกิจนะคะ ความสามารถในการสร้างและยอดขายส่งผลกำไรของธุรกิจ ความสามารถในการลงทุนระยะยาว คุณภาพสินค้าและการบริการตรงต่อความต้องการของผู้บริโภคหรือไม่นะคะ ความสามารถในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิต และความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ การวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจวิสัยทัศน์ประกอบด้วยผู้ที่รักผลประโยชน์ของตนเองและความสามารถพิเศษของผู้นำผู้ที่มุ่งเน้นเกิดความรักในธุรกิจและตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ปัจจัยในการพัฒนาธุรกิจนะคะ ก็จะมีต้นทุนแรงงาน เครื่องจักรหรือวัตถุดิบนะคะ การจัดการ การตลาดและการดำเนินการนะคะ การวิเคราะห์ตำแหน่งธุรกิจ การวิเคราะห์ตำแหน่งธุรกิจหมายถึงการวิเคราะห์ สภาพสิ่งแวดล้อม ตามธุรกิจและระยะเวลาของการดำเนินในการประกอบธุรกิจแต่ละช่วงโดยทั่วไปจะแบ่งออกเป็น4ระยะนะคะ ระยะเริ่มต้นเป็นธุรกิจที่เติบโตที่เกิดขึ้น ไม่มีมาก่อน อยู่ ในช่วงโอกาสเสี่ยงนะคะ ระยะทรงตัวเป็นระยะธุรกิจที่เจริญเติบโต และเป็นสินค้าที่มีความสนใจของผู้บริโภคนะคะ ระยะทรงตัวเป็นสินค้าที่เกิดจากการ เลียนแบบมากกว่าความต้องการของผู้บริโภคนะคะ ระยะ ตกต่ำหรือระยะสูงขึ้นเป็นธุรกิจที่เสื่อมถอยรายได้ไม่พอจ่ายและอยู่ไปไม่ได้ในการบริหารธุรกิจของตนเองนะคะ วัฏจักรธุรกิจหรือวงจรธุรกิจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจทางธุรกิจซึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นช่วงๆแต่ละช่วงระยะเวลาไม่แน่นอน ดังนั้นการวิเคราะห์หรือตำแหน่งของธุรกิจมีความสำคัญ หรือในช่วงของกิจกรรมนะคะ ระยะเริ่มต้นวิเคราะห์ลักษณะมีดังนี้นะคะ ระยะต้นทุนสูง ยอดขายและกำไรต่ำนะคะ จากการจำหน่ายมีขอบเขตจำกัด เน้นให้ผู้ มีการรับข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าและการกระตุ้นให้เกิดการทดลองนะคะ ระยะสร้างตัวนะคะ สามารถวิเคราะห์มีลักษณะดังนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วกำไรสูงเริ่มมีคู่แข่งในตลาดนะคะและมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถเลือกได้มากขึ้นราคาเริ่มลดลงหรือคงที่มีพ่อค้าคนกลางเข้ามาร่วมในการจำหน่ายขึ้นนะคะมุ่งเน้นในการสร้างส่งเสริม ตลาดและสินค้าของบริษัทนะคะ ระยะทรงตัวการวิเคราะห์มีลักษณะดังนี้นะคะยอดขายเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงนะคะมีกำไรลดลงกำไรเริ่มลดลงนะคะเพราะว่าระยะทรงตัวนะคะเราก็มองดูว่าสินค้าของเราที่เราจำหน่ายไปแล้วเกิดมันมี ในส่วนของพ่อค้าคนกลางนี้เขาไปตัดราคาของเราไหมนะคะกำไรเริ่มลดลงนะคะการแข่งขันรุนแรงนะคะ ต้องการมีการปรับปรุงหรือ ผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะเน้นการตั้งราคาที่แตกต่างจากคู่แข่งนะคะมีคนกลางมากขึ้นในการจำหน่ายสินค้าแข่งกับเรานะคะเน้นการส่งเสริมการตลาดเพื่อการต่อสู้กับคู่แข่ง ระยะตกต่ำหรือระยะสูงขึ้นวิเคราะห์มีลักษณะดังนี้นะคะยอดขายและกำไรลดลงคู่แข่งมีจำนวนลดลงรูปแบบการผลิตภัณฑ์นะคะช่องทางการจำหน่ายเริ่มลดลงนะคะ ใช้การส่งเสริมการตลาดน้อยลงต้องการนำผลผลิตออกจากตลาดและมองเห็นตลาดใหม่ได้นะคะ ระยะเวลาของวงจรธุรกิจนะคะระยะเวลาของวงจรธุรกิจขึ้นอยู่กับปัจจัยประเภทของธุรกิจปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในและก็ข้อกำหนดนะคะ ข้อ 4 นะคะการวิเคราะห์ธุรกิจศักยภาพมี 5 ด้านบนเส้นทางของเวลานะคะการวิเคราะห์นะคะ
พิจารณาพยากรณ์
การวิเคราะห์ศักยภาพธุรกิจ
เกสรนอนนะ
5 ด้านบนเส้นทางของเวลาหมายถึงการวิเคราะห์ศักยภาพของธุรกิจในแต่ละพื้นที่โดยแบ่งการวิเคราะห์กระบวนการ ทาง ธุรกิจของตนเองนะคะ โดยมีการช่วงเวลาของการผลิตสินค้าและการบริการดังนี้นะคะศักยภาพของพื้นที่ประกอบด้วยศักยภาพธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ศักยภาพของทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ของตนเองนะคะศักยภาพด้านภูมิอากาศนะคะพื้นที่ดินฟ้าอากาศของแต่ละท้องถิ่นที่เราสามารถ จะดำเนินการ ธุรกิจด้านเราต้องดูมีสภาพอากาศด้วย ศักยภาพภูมิประเทศทำเลนะคะแต่ละพื้นที่ลักษณะพื้นที่ของแต่ละพื้นที่นะคะศักยภาพด้านศิลปวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตของแต่ละพื้นที่ ศักยภาพทรัพยากรในแต่ละพื้นที่มีการพัฒนาด้านความรู้ กลุ่มอาชีพใน5กลุ่มประกอบด้วยกลุ่มอาชีพการเกษตรกรก็เช่นการทำไร่ทำนานะคะ การทำสวนอุตสาหกรรม การ อาชีพพาณิชยกรรมอาชีพด้านความคิดสร้างสรรค์ อาชีพการบริการและการจัดการ สำหรับวันนี้ครูก็คง จบการ จัดการเรียนในการสอนในวันนี้อาทิตย์หน้าครูจะมอบหมายให้นักศึกษาไปศึกษาในหัวข้อ แล้วก็จะให้มีใบงานเกิดขึ้นในชั่วโมงหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะ